วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้าน Garden Home นะคะทุกคนแล้วคือหมู่บ้านนี้สวยมาก grand มากเข้ามาแล้วเหมือนอยู่ในเขาค้อหรือว่าเขาใหญ่อะค่ะ luxury สุดๆ แล้วเรานะคะ ได้มาติดตั้งประตู digital door lock ให้กับบ้านที่หลังใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนี้ไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เดิมเนี่ยลูกค้าใช้ digital door lock รุ่นนี้นะคะ แต่วันนี้นะคะเรามาเปลี่ยนรุ่นใหม่ให้นะคะ เป็นรุ่น โอ ดี ศูนย์ สอง นะคะ ที่ช่างกำลังติดตั้งอยู่ด้านในเลยนะคะ โอ ดี ศูนย์ สอง รุ่นนี้นะคะของเรารับประกัน หนึ่ง ปีค่ะ เป็นประตูที่สามารถเปิดได้ แปด รูปแบบเลยนะคะ แล้วก็เป็นประตูที่ใช้ภายนอกนะคะ กันแดดกันฝนนะคะ
เรายังมีทีมช่างติดตั้งมืออาชีพ และผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำแนะนำ ดูแลทั้งก่อนและหลังการติดตั้งด้วยค่ะ
และ โอ ดี ศูนย์ สอง ของเรานะคะ นอกจากจะมีการันตี หนึ่ง ปีแล้วนะคะ เรายังมีบริการติดตั้งนะคะ ทั่วจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังมองหาประตู digital door lock อยู่นะคะ อยู่แนะนำเลยนะคะ ให้ติดต่อทักแชทมาทางแอดมินนะคะ อยากจะให้เราไปประเมินหน้างานให้นะคะ ก็ทักมาเลย
เพราะพวกเราเป็นมืออาชีพด้านการติดตั้ง digital door lock ยี่สิบสี่ Lock